สวัสดีครับผม Golf Jakkapun เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับทิปเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ Fortuner Legender ที่มีกล้องมอง 360 องศา ทิปนั้นก็คือการเปลี่ยนสีรถนั่นเองทำอย่างไรบ้างไปติดตามกันครับ ข้อแรกนะครับเราสตาร์ทรถก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ปุ่มตรงกลาง หาคำว่า PMV นะครับ การมองรถที่เป็น 360 องศา กด 1 ครั้ง สังเกตนะครับว่าเราจะเจอมุมมองที่เป็น 360 องศาถูกไหม หลังจากนั้นบางคนนะครับที่สีรถเกิดเพี้ยนไป รถคันนี้เป็นสีขาว อยากจะเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือสีดำสามารถทำได้ง่าย ๆ ครับ เพียงแค่กดนะครับ แตะไปที่มุมซ้ายบน 3 ครั้ง 1 2 3 จะมีสีขึ้นมาให้เลือกนะครับ อยู่ด้านล่าง อยากจะเปลี่ยนเป็นสีแดงหลังคาดำหรืออยากจะเปลี่ยนเป็นสีดำก็ทำได้ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ สมมุติว่าเราต้องการสีดำเรากด back เท่านี้เองครับรถเราก็จะกลายเป็นสีดำเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าต้องการจะกลับนะครับ กดมุมซ้ายบน 1 2 3 หลังจากนั้นกดเป็นสีขาวหลังคาดำกดเป็นสีแดงหลังคาดำตามใจชอบได้เลยโอเค กด back นี่คือทิปเล็ก ๆ น้อยๆสำหรับชาว Fortuner Legender สำหรับผมครับผม สวัสดีครับ